ย
มามานี่ขอจัง
นี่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 อร่อยกินอันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่อร่อยเลย อันนี้ อันนี้อร่อย
เอาตั้งตัก
นี่มาม่าทำให้ดู
เอาอ้ำเลย
อ้ำเอา
ว้าว เยี่ยมไหม
อร่อยไหม
เค้กช็อกโกแลต ไหน อืมอร่อยไหมลูก
อร่อยไหมคะ โอ้ย
ไหนเจ๊เจ๊นะเจ๊เจ๊นะดูหน่อยนะเจ๊ดูนะ
โอ้
โอ้เต็มปากเลย
อร่อยจัง
เต็มปากเลยเจ๊มา
มันอร่อยจังเลย
เยี่ยมทำไง
มันอร่อยจังเลย
นี่ไง จะระวังโดนเสื้อนะลูก ไหนน้องตังเอาคำใหญ่เลยเหรอ ไหน อาม
หน้านิ่ม
ว้าว
หน้านิ่มใช่ไหมคะ
อร่อยไหมลูก
โอ้ย
เรื่องของผู้ใหญ่
อืม
อันไหนอร่อยไหม อันไหนของหมาม้าลูกอันไหนของหมาม้าไหน
อืม
อันไหนว้าวอันนี้เหรอ
อันนี้ของแม่
โอ้โหเด็กๆกินอย่างอร่อยเลยครับ
ที่ทำ น้องตังทำ
แย่งกันกินแล้วครับกินอย่างอร่อยเลยครับ
อืม
เอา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 หมาม้าออกเลยครับ ระวังหกระวังเลอะนะลูก ว้าวเอากินเลยกินเลย
อร่อย
อร่อยไหมลูก
ตั้ม
เอามามาราดเลย
คะแนนได้คะแนนไม่ได้
เดี๋ยวเขาไปเอาส้อมอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวมาม่าขึ้น
อร่อยไหมลูก กินน้ำด้วยนะกินน้ำด้วยนะเราติดคอนะ อืมอย่าโดนโดนเสื้อนะ อ้ำ กินด้วยกันกินด้วยกัน
อืม
เออ อร่อยไหมเด็กๆอร่อยทำไง
อร่อย
เยี่ยม
ดูของมาม่าสิ
โอ้ ของมาม่า ว้าว
ของมาม่าเหมือนเลือดเลยป๊าป๊า
เหมือนอะไรนะ
เหมือนเลือด
เหมือนอะไรนะ
เหมือนเลือด
เหรอ เอากินของเด็กกันดีกว่ากินช็อกโกแลตของเด็กดีกว่า อ้ำเลยว้าวน้องอินตังกินคำใหญ่มากเลยครับ
มาม่า
เหรอ
เอ๊ะ
ลองกินดูไหม ลองกินของมาม่า
ไม่เอาไม่เอา
ไม่
ไม่เหรอป๊ากินไหม
เปลี่ยนไหม
ต้องการกินช็อกโกแลตของเรา
หวาน หวาน อร่อย
อร่อยไหมลูกอืม
หอม
ทำไงทำไงถึงจะได้กินเค้กอร่อยอร่อยแบบนี้บ่อยๆทำไงต้องเป็นเด็กอะไร
อ๋อ จะเป็นดี
อะไรนะลูก
จะดี
เด็กดีแล้วต้องทำอะไรทำการอะไรทำการบ้านไหม ทำการบ้านให้เสร็จก่อนเนาะ โอเคไหม
ส่วนน้องตอนนอนขับเฉยเลย
อืม
เพราะว่าอยากที่มือ
นี่เนี่ยมาชิมอยู่
เอากินกินเข้าไป
นี่อะไร
กินหมดไหมลูก <laughs> กินหมดไหมไก่จะหมดแล้ว <laughs> อ่าเด็กสองคนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย